สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินขอหยิบยกบทความจากสื่อที่เขาได้เขียนถึงการจัดอันดับนักแสดงชายยอดนิยมของประเทศจีนในไตรมาสที่ 2 ปี 2564 และแน่นอนว่าสื่อเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงไม่มีชื่อของนักแสดงหนุ่มชื่อดังแดนมังกรอย่างจางเจ๋อฮั่น ชื่อของเขาไม่รวมอยู่ในรายชื่อนักแสดงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการจัดอันดับในครั้งนี้เมื่อเร็วๆนี้ AI MAN China ได้เปิดเผยรายชื่อของนักแสดงชายชาวจีนที่ร้อนแรงและได้รับความนิยมสูงสุดในไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการ พวกเขาได้อัปโหลด 10 รายชื่อนักแสดงชายชาวจีนลงไปในอันดับแน่นอนว่าอันดับแรกคือกงจวิ้น เขาได้รับความนิยมมากมายในไตรมาสที่ผ่านมากับซีรีส์ยอดนิยมนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าที่แสดงร่วมกันกับนักแสดงหนุ่มจางเจ๋อฮั่น และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยทำให้ทั้งกงจวิ้นแล้วก็จางเจ๋อฮั่นเนี่ยเขาโด่งดังมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นปีทองของเขาทั้งสองคนนะคะ แล้วสื่อเขาก็ยังเขียนต่อไปด้วยนะคะว่าอันดับที่2ถูกเว้นว่างไว้ไม่มีชื่อและรูปถ่ายของนักแสดงชายที่เป็นที่นิยมสูงสุดในปีนี้ และแน่นอนว่าชาวเน็ตต่างคิดว่าอันดับที่2ต้องเป็นของจางเจ๋อฮั่น อย่างที่ทราบกันดีว่าจางเจ๋อฮั่นได้รับบทเด่นร่วมกับกงจวิ้นในการแสดงซีรีส์นักรบพเนจรสุดขอบฟ้า นั่นทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างสูงในปีนี้เช่นกัน ดูเหมือนว่าทาง AI MAN จะไม่เปลี่ยนอันดับ เพียงแค่ไม่ใส่รายชื่อและภาพของนักแสดงจางเจ๋อฮั่นที่ถูกคว่ำบาตรจากรัฐบาลจีน แต่ชาวเน็ตก็ยังคงเดาได้ว่าอันดับที่2คือเขา และรายชื่อของนักแสดงชายชาวจีนที่ร้อนแรงที่สุดประจำไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 โดย AI MAN China ประกอบด้วย อันดับที่ 1 คือกงจวิ้น นักแสดงและนายแบบชาวจีนวัย 28 ปี ที่มีผลงานเป็นที่นิยมอย่างมากมาย และหนุ่มคนนี้ก็ยังกวาดรางวัลมาแล้วแบบนับไม่ถ้วน อันดับที่ 2 ทาง AI MAN China ได้เว้นไว้ไม่มีการใส่ชื่อและภาพของนักแสดงชาวจีนในตำแหน่งนี้ แน่นอนว่าชาวเน็ตเชื่อว่าตำแหน่งนี้เป็นของจางเจ๋อฮั่น อันดับที่ 3 เป็นของจูอี้หลง พระเอกมากความสามารถวัย 33 ปี หนุ่มคนนี้มีซีรีส์และภาพยนตร์ออกมาให้แฟนๆติดตามกันอย่างไม่ขาดสาย ส่วนอันดับที่ 4 ตกเป็นของเติ้งหลุน นักแสดงหนุ่มหล่อชาวจีนวัย 28 ปี ที่ได้ฉายาว่าเป็นสามีแห่งชาติของใครหลายๆคน และเขาก็มีผลงานมากมายอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 5 เป็นของหวังอี้ปัว นักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังแดนมังกรที่โด่งดังมากๆและมีผลงานมาให้เราได้ชื่นชมอย่างมากมายนอกจากนี้นะคะก็ยังมีไป่จิงถิงหลิวอี้หนิงเหรินเจียหลุนหลี่อี้เฟิงตามลำดับก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่จางเจ๋อฮั่นเนี่ยเขามามีข่าวคราวซะก่อนเพราะเรียกได้ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีความพยายามแล้วก็ความสามารถมากๆนะคะและแอดมินก็หยิบยกบทความมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ